นัวๆมันมันเปรี้ยวๆหอมกลิ่นสมัยพุนหิวตอนดึกไม่ใช่เรื่องตลกกุ้ยช่ายไฟหนังไก่กรอบอันเนี้ยอันเนี้ยอย่างอร่อยจุ่มไปเลยครับฟังเสียงนะฟังเสียงนะ หนังไก่กรอบที่ผมสั่งเป็นผงชีสมาแรนซอส นี่ไม่ได้เวอร์นะแรนซอสของ Potato Corner เนี่ยผมกินติดต่อกันมาสี่วันแล้วแฟนไม่ให้ออกจากบ้านเลยไม่มีอะไรกิน หยอกหยอกหยอกจะออกนัวๆมันมันเปรี้ยวๆหอมกลิ่นสมัยพุนอร่อยสมุนไพร เฮ้ยอร่อยอร่อย อันนี้เพิ่งกินไปช่วงเช้านะกุ้ยช่ายไฟตกดึกเอาอีกแล้วกินกับแรนซอสอร่อยมากคืออร่อยจนต้องซ้ำอะ แล้วมันหยุดไม่ได้ด้วยเดี๋ยว ลองไปกินดูทุกคนตัวแรนซอสปกติยี่สิบห้าแต่เนี้ยเขาเหลือสิบเอ็ดบาทแต่มีเจ็ดวันเท่านั้นนะลองไปหาดูที่ Potato Corner อันเนี้ยผมตุนไว้อีกสามวันพอดีจะได้ครบหนึ่งอาทิตย์ไม่ต้องกินข้าวกันเลยพอดี